ทำไงคะอิ่มยังไงอะพี่ดำปิดห้องน้ำด้วยค่ะ อุ๊ย ทำไงคะทำไงคะอร่อยทำไงคะ อุ๊ย อย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยเลยทำอะไร ร้อนมากร้อนมาก อย่างเงี้ยเหรอคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอุ๊ยเป่าด้วย อุ๊ยเป่าด้วย วิ วิ อุ๊ย นี่แหละ จ้าหมดแล้วเหรอคะ หมดแล้วให้พี่ดอมไปล้างค่ะ ไปล้างห้องน้ำค่ะ มาแล้วล้างห้องน้ำเลยนะคะ พี่ดอมล้างให้น้องหน่อยค่ะ เก่งขอบคุณค่ะพี่ดอมก่อนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหันหน้าไปหาพี่ดอมนั่นค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มากันเนี้ย